มา ทหารไทยจะมีความเตรียมพร้อมอย่างเต็มรูปแบบทัพบกทัพเรือทัพอากาศตำรวจเนี่ยก็มีการซ้อมรบล่าสุด ทางทหารรักษาพระองค์ก็ทำการซ้อมรบเหมือนกันนะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดสงครามขึ้นมาสงครามโลกสงครามอะไรก็แล้วแต่นะสงครามนิวเคลียร์นะหรือสงครามที่พาดพิงมาถึงประเทศไทยสงครามที่ก่อกูด ทหารไทยตอนนี้ได้มีการเตรียมพร้อมอย่างเต็มรูปแบบด้วย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของการต่างประเทศฮะการต่างประเทศตอนนี้คุกรุ่นฮะราคาทองก็กำลังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องน้ำมันก็พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง สถานการณ์สงครามก็กำลังเป็นไปด้วยความตึงเครียด เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์ฮะปรากฏว่าราคาน้ำมันก็ขึ้นเกินคาดสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกา จีนเติบโต หุ้นสหรัฐอเมริกาปิดผสมผสานทองคำก็ทำการปิดบวกนะครับราคาน้ำมันขยับขึ้นราวประมาณ 1% สัญญาณสหรัฐอเมริกาแตะระดับสูงสุดในรอบ 5 เดือนการคาดหมายของเศรษฐกิจเติบโตในอเมริกันและจีนจะช่วยลดขออภัยฮะช่วยเพิ่มอุปสงค์ส่วน Wall Street ปิดลบจากความกังวลเกี่ยวกับกรอบ เวลาการปรับลดอัตราดอกเบี้ยขณะที่ทองคำนั้นก็มีการปิดบวก เกิดขึ้นในขณะที่อิสราเอลก็เอาแล้วนะครับเริ่มทำการทิ้งบอมนะครับถล่ม สถานทูตอิหร่านในซีเรียนะครับขยายสงครามกว้างขึ้นสังหารผู้บัญชาการระดับสูงหลายนาย ฝูงบินต้องสงสัยเป็นของอิสราเอลทิ้งระเบิดถล่มสถานทูตอิหร่านในซีเรีย นะครับนับเป็นสถานการณ์การลุกลามบานปลายในสงครามหนึ่งที่นำพาอิสราเอลเผชิญหน้ากับบรรดา อริศัตรูในภูมิภาคนะฮะในขณะที่เตหะรานเปิดเผยว่าการโจมตีดังกล่าว ปลิดชีพเหล่าที่ปรึกษาทหาร7นายในนั้นก็3นายเป็นผู้บัญชาการ ระดับสูง ในขณะที่งามไส้ฮะ Big EU นะครับ ถูกสืบสวนข้อหาคอร์รัปชันจัดซื้อวัคซีน ไฟเซอร์โดยมิชอบ อัยการสูงสุดของ EU นะครับดำเนินคดีแล้วก็ดำเนินการสอบสวนข้อหาคอร์รัปชันของนางฮัวซูลาออฟเดไอเอินนะครับประธานคณะกรรมการ ยุโรปหรือ EC ในประเด็นเรื่องการจัดซื้อวัคซีนโควิด -19 ตามรายงานของ Political Website ข่าวการเมืองของทางฝั่งสหรัฐอเมริกานะครับในขณะที่รัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของเปรู ก็ประกาศลาออก เส้นตำรวจบุกบ้านประธานาธิบดีหานาฬิกาหรูที่ไม่แจ้งทรัพย์สิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของเปรูตัดสินใจลาออกจากตำแหน่ง 2 วันหลังจากที่ตำรวจอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของเขา บุกจู่โจมบ้านพัก และทำเนียบประธานาธิบดีนาโอรูอาเตนะครับเพื่อสืบสวนกรณีผู้นำหญิงเคยถูกพบเห็นสวมนาฬิกาโรเล็กหลายเรือนที่ไม่อยู่ในบัญชีทรัพย์สิน ท่ามกลางข้อสงสัยว่าเธอได้นาฬิกาหรูเหล่านี้ มาได้อย่างไรนะครับในขณะที่เตหะรานก็ร้องนานาชาติ จัดการอิสราเอลหลังทำการโจมตีถล่มสถานทูต อิหร่านในซีเรีย รัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านนะครับเรียกร้องให้ประชาคมนานาชาติดำเนินการอย่ามัวแต่นิ่งเฉย หลังจากเกิดเหตุอิหร่านทำการโจมตีสถานทูต ใน ดามัสกัสนะครับส่งผลทำให้ผู้บัญชาการระดับสูงอย่างน้อย3รายของกองทัพพิทักษ์ปฏิวัติของอิสลามแห่งอิหร่านนั้นและคนอื่นได้เสียชีวิตลงนะครับในขณะที่เกาหลีเหนือก็มีการยิงทดสอบขีปนาวุธพิสัยกลางนะครับสร้างความปั่นป่วนก่อนการเลือกตั้งเกาหลีใต้ เกาหลีเหนือยิงทดสอบขีปนาวุธพิสัยกลางนะครับไปตกนอกชายฝั่งตะวันออก ในการเคลื่อนไหวที่สร้างบรรยากาศปั่นป่วนในช่วงโค้งสุดท้ายก่อนศึกเลือกตั้ง รัฐสภาในแดนโสมขาวที่กำลังเกิดขึ้นเหตุการณ์สลดหญิงจีนนะกรั่งทะเลาะกับ แม่ผัวจับลูก3ขวบโยนตึก ชั้น 22 ร่วงลงมาดับอนาถ เด็กชายวัย3ขวบในเมือง ฉงชิ่งถูกแม่แท้ๆจับโยนลงจากหน้าต่างอาคารชั้น 22 ลงมากระแทกพื้นดับอนาถด้วยเหตุเพราะเจ้าตัวทะเลาะกับแม่สามีจนเกิดการคลุ้มคลั่งตำรวจยืนยันว่าเหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นในชั้น 22 ของอาคารพักอาศัยหลังหนึ่งนะครับบนถนน แห่งหนึ่งโดยมีหญิงแซ่เหอวัย 37 ปีเกิดอาการคลุ้มคลั่งเมื่อเวลา 7 นาฬิกาเกิดเหตุทะเลาะกับแม่สามีอย่างหนักและใช้มีดทำครัวแทงอีกฝ่ายจนรับบาดเจ็บจากนั้นจับลูกน้อยวัย3ขวบโยน ลงจากหน้าต่างล่าสุดตำรวจได้ควบคุมตัวแม่ใจโหดรายนี้ไว้แล้วและอยู่ระหว่างการสอบสวน ปากคำนะครับในขณะที่อินฟลูเอนเซอร์สาวสิงคโปร์นะครับ ได้เป็นย่าคนตั้งแต่อายุ 34 ปี สาวอินฟลูเอนเซอร์คนดังคนหนึ่งในสิงคโปร์สร้างความตกตะลึงกลายเป็นประเด็นถกเถียงบนสื่อสังคมออนไลน์ หลังได้กลายเป็นย่าคนตั้งแต่อายุ 34 ปีหลังภรรยา ของลูกชายวัย 17 ปีได้กำเนิดบุตรเมื่อปีที่แล้ว นะครับเธอชื่อเซอร์ลีหลิงนะครับปัจจุบันอายุ 35 ปีเป็นเจ้าของร้านหม้อไฟไก่แห่งหนึ่งในสิงคโปร์ มีผู้ติดตามทาง Instagram กว่า 17,000 คนนะครับเธอสร้างชื่อขึ้นมาจากรูปร่างหน้าตาไปปรากฏตัวในภาพยนตร์ comedy ทางทหารของประเทศสิงคโปร์เมื่อปี 2022 นะครับถึงแม้จะอายุเพียง 30 ปีเศษผ่านการแต่งงานมาแล้ว 3 ครั้งเธอได้กำเนิดบุตรชายนะฮะคนแรกอายุ 17 ปี ตามด้วยลูกชาย อีก 1 คนฮะลูกสาวอีก 3 คนแล้วก็รวมแล้วก็เธอก็มีบุตรทั้งหมด 5 คนและลูกของเธอก็ปรากฏว่า ไปมีลูกอีกก็กลายเป็นหลานก็กลายเป็นคุณย่า ในขณะที่ทรัมป์ก็รอดแล้วฮะปรากฏว่า วางเงินจำนวน175 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐคดีฉ้อโกง ไม่ต้องถูกอัยการทำการยึดทรัพย์ทรัมป์นะครับเปิดตัวเต็งผู้สมัครนะฮะชิงตำแหน่งประธานาธิบดี จากพรรครีพับลิกันนำเงินจำนวน175ล้านดอลลาร์สหรัฐมาวางในคดีฉ้อโกงทางแพ่ง ตามคำสั่งของศาลนิวยอร์กนะครับเมื่อวานที่ผ่านมา ซึ่งจะช่วยให้เขารอดพ้นจากการถูกยึดทรัพย์ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อ อาณาจักรธุรกิจของอดีต ผู้นำสหรัฐรายนี้ นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเหตุการณ์ระทึกขวัญรถ SUV พุ่งชนประตูรั้ว สำนักงานของ FBI ในแอตแลนตานะครับ เมื่อ ผ่านเข้าไปแต่กลับชน เหล็กกั้น เหลืองดำนะฮะยกจากที่กั้นผู้บุกรุกอย่างจริงจังจนด้านหน้ารถนั้นก็พังยับเยิน สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าเกิดเหตุระทึกขวัญเกิดขึ้นนะครับรถ SUV สีแดงคันหนึ่งขับรถพุ่งชนรั้ว หน้าสำนักงาน FBI ของเมืองแอตแลนตารัฐจอร์เจียหลังพยายามขับติดตามเจ้าที่ ค้นหาเพื่อ ให้ได้ผ่านเข้ามาแต่กลับถูกหยุดไว้ด้วยแผงกั้นนะฮะ ปลอดภัยสีเหลืองดำ ที่ยกขึ้นมาจากพื้นเพื่อหยุดผู้บุกรุก ส่งผลทำให้ด้านหน้าของรถนั้นพังยับเยินแต่คนร้ายยังไม่ยอมรับนะว่ารามือ รีบลงจากรถก่อนพยายามวิ่งเพื่อตรงเข้าไปในอาคารสำนักงานนะแต่ก็ถูกจับกุมตัวได้เสียก่อน นะครับในขณะที่กอดคอกันลงหลุมไว้อย่างนั้นนะแหล่งข่าวชี้โจไบเดนเล็งขายอาวุธให้อิสราเอลอีก 1.8 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะรวม F-15 ฝูงใหญ่ รัฐบาลของอดีตประธานาธิบดีโจไบเดน นะครับแห่งสหรัฐอเมริกากำลังพิจารณาแผนอัดฉีดอาวุธให้กับอิสราเอลมูลค่า 18,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งจะรวมถึงเครื่องบินขับไล่ F-15 หลายสิบลำนะซึ่งเป็นเครื่องบินเก่ามากนะครับตามรายงานของรอยเตอร์ซึ่งอ้างว่าได้ข้อมูลมาจากแหล่งข่าว5คน เมื่อวานที่ผ่านมา ในเชิงปรากฏการณ์สงครามที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้นะครับต้องยอมรับว่าสถานการณ์ตอนนี้สงครามมีโอกาสจะเกิดขึ้นสูงนะครับและตอนนี้สงครามกำลังบานปลาย ในอิสราเอลฮะตอนนี้ก็ มีการถล่ม นะฮะไปในส่วนของอิหร่าน นะฮะแล้วก็ในสถานทูตอิหร่านในซีเรียเอากันขนาดนี้แล้วนะฮะตอนนี้สงครามนอกจากจะเป็นอิสราเอลแล้วตอนนี้ก็ ไปถล่มในซีเรียถล่มในสถานทูต นะฮะของอิหร่านนั่นหมายความว่าสงครามกำลังขยายตัวกว้างในตะวันออกกลาง นะครับจากความขัดแย้งของกลุ่มฮามาสซึ่งฮามาสนั้นก็ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่าน แล้วก็ทางซีเรียนะครับทำให้สถานการณ์ตอนนี้เป็นไปด้วยความตึงเครียดราคาทองก็พุ่งสูงขึ้นในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็อัดฉีด นะ ไปเอาเงินนะไม่ใช่ให้ฟรีๆนะไปเอาเงินจากทางอิสราเอลเพิ่มมากขึ้นแล้วก็อาวุธเก่าๆฮะ ขายให้กับทางอิสราเอลเพื่อทำการต่อสู้ในตะวันออกกลางพวกเดียวกันเอง แต่ประเด็นไฮไลท์วันนี้เป็นคำถามที่น่าสนใจนะมีคนตั้งคำถามกับผมว่าในประเทศไทยเนี่ยมีการเตรียมพร้อมอะไรหรือเปล่า สงคราม ที่กำลังเกิดขึ้นในยูเครนและมีความพยายามที่จะยั่วยุนะครับด้วยการก่อเวสกรรม ในรัสเซีย เหมือนกับการเริ่มต้นนะก่อนจะเกิดสงครามโลกครั้งที่1และสงครามโลกครั้งที่2นะครับที่ต้องการยั่วยุ ให้รัสเซีย เปิดสงครามครั้งใหญ่หรือสงครามโลกขึ้นมาแต่รัสเซียก็ไม่ติดกับ นะครับในขณะที่ทองคำกำลังพุ่งสูงขึ้นทองก็พุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง คำถามคือประเทศไทยพร้อมหรือยัง นะครับอิสราเอล ปรากฏว่าสงครามตอนนี้ก็ลามไปทั้งซีเรียลามไปทั้งอิหร่านซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนไปแล้วมันจะเกิด นะครับประเทศไทยพร้อมหรือยังตอนนี้ประเทศไทยนะฮะ ปัจจุบันประเทศไทยเนี่ย จอมทัพไทยเนี่ยคือพระมหากษัตริย์ นะครับไม่ใช่นายกรัฐมนตรีนะเอาใหม่นะจอมทัพไทยคือพระมหากษัตริย์นะครับตอนนี้มีการเตรียมพร้อมอะไรบ้าง กองทัพไทยไม่ว่าจะเป็นทัพบกทัพเรือทัพอากาศและตำรวจ ที่ผ่านมามีการซ้อมรบกันไปแล้วฮะ เป็นการซ้อมรบร่วมโดยเอานักเรียนนายร้อยเข้าทำการซ้อมรบด้วยและล่าสุด รอบนี้กำลังมีการรับสมัคร นะครับ ทหารเกณฑ์ปรากฏว่ามีคนมาสมัครท่วมท้นถึง 40,000 รายเลยทีเดียวฮะต้องการรู้สึกปีนี้ต้องการอยู่ 90,000 รายนะมีคนมาสมัครแล้ว 40,000 รายที่เหลือก็เกณฑ์ไปแต่ ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นคือการเคลื่อนไหวของทหารไทยตอนนี้การเคลื่อนไหวแบบปกติไหม ก็ถามว่าปกติไหมก็ไม่ปกตินะครับมีโอกาสจะเกิดการรัฐประหารไหมมีโอกาสจะเกิดการรัฐประหารนะครับแต่ขณะเดียวกันในทางกลับกันถ้าไม่เกิดการ รัฐประหารก็จะมีการเตรียมพร้อม ถ้าเกิดสงครามขึ้นมา ทหารไทยจะมีความเตรียมพร้อมอย่างเต็มรูปแบบทัพบกทัพเรือทัพอากาศตำรวจเนี่ยก็มีการซ้อมรบล่าสุด ทาง ทหารรักษาพระองค์ก็ทำการซ้อมรบเหมือนกันนะนั่นหมายความว่าถ้าเกิดสงครามขึ้นมาสงครามโลกสงครามอะไรก็แล้วแต่นะสงครามนิวเคลียร์นะหรือสงครามที่พาดพิงมาถึงประเทศไทยสงครามที่เกาะกูด ทหารไทยตอนนี้ได้มีการเตรียมพร้อมอย่างเต็มรูปแบบด้วยการซ้อมรบด้วยกระสุนจริง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตราปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ทวยราชบูชาองค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสานคติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบานเถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตารสถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันเดาะกังสดาน เนื้อแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพสกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา เถลิงองค์กษัตราราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดาน เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพสกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี ไทยมีองค์กษัตรา ทรงพระเจริญ